Action.
บ่ได้ใส่ไปใส่ข้าวสวัสดิ์
พ่อแต่ฮอดกะมือวันอาทิตย์จังว่าเสียงหมอวิทย์กะเอิ้นใส่หมอแดงเสียงโว้ยตีพ่อแห้งแล้วดัวบักมูเสียงหมอฤทธิ์เบากูเอิ้นใส่หมอแดงส่วนหมอแดง
หนึ่ง ต่อ
ใจสิขาด
วางมีดวางขวน
เจ้าเว้าเร็วเลยนะ
แล้วกะเอื้อนไปส่วนพอสุขพีกวง
หายใจบ่ทัน
หมอแดงล่วงฮอดบ้านคู่ม้วนเสียงทิดย้อนเอื้อนส่วนประกันกับทิดแอมือนี่ต้องคักแน่มวยเอกตีกันต้องเบิ่งหาตลอดวันสองเจ็ดสองห้าแล้วแต่มันสิว่าลูกเมียของกูแล้วกะลูบลี่ลูกกำเอาต่างบาทเสียงหมอแดงประกาศกับพวกเซียนมวยโอ้ยมือนี่จังแมนช่วยเล่นมวยบ่ถึกหมอเวียดหัวอึกอึกกูได้สองเหรียญมึงนี่บ่แมนเซียนดอกเว้ยบักหมูเสียงหมอเวียดเบ้าคู่กันบักหมอแดงย้อนได้แหงส่วนใหญ่หอมสูนแห้งเสียงจมกากาก
ว่าเวลาพอได้เลย
ต่างก็อยู่ตามากกะแม่นไผเอาไปต้องแม่นโตจังไล่เล่นมวยวันเทียดยายหอมบ่ได้คิดขึ้นเสียงแว่แว่
โอ้ว่าจะของเลยตัวนี้
แล้วกาบาดเอาแสคำบางข่าวบาดลูกเขาฟาดกลางลังหม้อแดงจักแมนกูสูนแห้งมือใดมือนั่นกูสิเอาหัวมันปันดอกซ้ำหรือใดต้องแม่นโตจังไล่เล่นมวยวันเทียดหมอแดงบ่ได้คิดขึ้นเสียงแว่แว่
ประวัติประวัติ
ผู้ใดล่ะสอนก่อนนี่มา
พอพอจบจบ
เฮ้ยผู้ใดสอน